สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่องแพะแทะโฟมนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่สยามสแควร์ตอนนี้สยามสแควร์ค่อนข้างที่จะคนน้อยมากเลยน่าจะเป็นเพราะช่วงโควิดเดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปหาอะไรกินดีกว่าไหนๆก็มาที่สยามละ พอดีผมนัดน้องสาวไว้ด้วย เดี๋ยวไปหากันดูว่าจะกินอะไรกันเดี๋ยวสักพักหนึ่งหน้าได้เจอครับผมไป
If I told you just how I felt, but I can't help.
โอเคเจอแล้วน้องสาว
ค่ะ เหรอ
น้องกิฟของเราตกลงจากนี้เราคุยกันแล้วแหละเราจะไปกินกันที่ร้านวิสดอมถ้าเกิดว่าเวลากินส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กินแพงเวลาท่านเจอน้องจะกินแพงหน่อยคราวที่แล้วเจอน้องอ้อมรวมไป700กว่าบาทมาน้องกิฟเท่าไหร่
1,100 1,100กว่า
โอ้เช็ด เฮ้ยเป็นบุฟเฟ่ที่พี่บอกตรงนะไม่เคยกินแพงขนาดนี้มาก่อนเลย
จัดไป ไอคีเวอร์
ครั้งแรกจริง
อ่ะงั้นไม่รอว่ามีอะไรบ้างไปดูก่อนไปดูเมนูก่อนไหมยังไม่เคยร้านนี้ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่มันคล้ายๆกับคอปเปอร์
อะไรดีวะ กิฟเคยกินยัง ไม่เคยเหมือนกันนะ มันเป็นไอ อาหารไทยจีนญี่ปุ่นก็มีถือว่าครบทุกอย่าง
ฝรั่ง มีเป็ดปักกิ่งด้วยไหม
มีเป็ดปักกิ่งด้วยเดี๋ยวไปเจอในร้าน
For me and for you, but I'm still stuck on you. I'm still falling for you, for you.
ตอนนี้ก็อยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว Wisdom ที่สยามสแควร์วันลักษณะการสั่งอาหารเขาจะเป็นเหมือนจะมี iPad มาให้ก็คุ้นเคยหลายๆร้านตอนนี้ก็เป็นลักษณะนี้กันแล้ว
แต่มันไม่เห็นพลิกได้เลยอะ
แต่มันติ๊กไม่ได้เขายังไม่เปิดคิวให้เราหรือเปล่ามีหลายอย่างก็สั่งที่ตรงนี้หมดเลยยกเว้นเครื่องดื่มถือแก้วไปตรงเคาน์เตอร์บาร์
ทำไมมันยังไม่เหมือนกุ้งแม่น้ำเอากี่ตัว
เอากินด้วยกันป่ะ เราไม่ต้องเยอะมากมั้งกุ้งแม่น้ำ
สองตัวเหรอ
สองตัวก็ได้
ไอหมวย
Think it was true, I was surprised when I found out I'd fallen for you. I didn't wanna believe my feelings for you. I didn't wanna believe that I could lose you.
ไม่เราให้ดูว่ามีอะไรบ้างต้องฝั่งนี้ปึ้งมาเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอีคุระมีหอยไอไข่หวาน ฮามาจิ หอยเชลล์โอตาเตะแล้วก็ ท้องแซลมอนกับกุ้ง
'Cause I'm stuck on you, and it might be pathetic and you might be skeptical, but I just want to be with you. Please tell me, boy.
นั่งลอกไปโอบะ
แม่งไม่ถึงบอกนะ
ต้องรีบกินเลย
You how I feel, maybe.
นี่มันสุกไหม
เราทิ้งไว้นานเกินไปครับ มันเลยทำให้เราดูวุ่นวายมาก
But I'm still stuck on you.
โอเคต่อไปมากินนี่กันต่อ
I'm still falling for you, for you.
อ่ะมาต่อกันที่อีกแซลมอนเรียกว่าอะไร เขาเรียกอะไร
อิกุระ
อิกุระไม่ใช่ว่าหมายถึงเมนูนี้เขาเรียกอะไร
ก็กินดูเลย
อิกุระแซลมอนโร
ว้า ว้า
เออก็หน้าตาก็ดูดีพอประมาณแต่ว่าพันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
Leave my feelings for you. I didn't want to believe that I could lose you. If I told you just how I felt. But I can't help it. I'm falling for you, and I can't quit it. 'Cause I'm stuck on you, and it might be pathetic, and you might be skeptical, but I just want to be with you.
อะไรก็ได้ โอเค
เฮ้ยอันนี้ อร่อย
Please tell me, boy,
วันนี้น่าอร่อย
นี่คือ
you better be
มันปู
พี่เดียไม่ลอง
but I just want to be with you.
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอไม่ได้อร่อยธรรมดา
Okay.
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้มัน ที่มัน
Telling me
ต้องดูว่าใครเป็นคนดูรอบที่เราพี่ไม่ได้ดูไง รอบนี้พี่ตั้งใจดูให้ไง
I just try it and see
เนาะ อันนี้คือแบบ
ขอทัฟเฟิล
มันแบบ
for me
วิด
for you, but I'm still stuck
ี อืมเนี่ยมันคิดดีทำดีพี่เอ๋
ขโมย อันนี้นะ เอาไปจิ้มกับไอ้ มิโซะมันปูคือโคตรเด็ด
for you. I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you. I didn't want to believe my feelings for you.
หมดเลยพี่เอ๋มันช้า มาก
Lose you if I told you just how I felt.
อันนี้อะไรอ่ะ รสจัด
ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
ไม่เคยกินนะ
อร่อยมากบอกเลยใครยังไม่เคยกินอยากให้ลอง
Okay.
มาก
It might be
พี่แอนเอาแค่ มาสองคำนะ มาสองคำเลยเหรอลอง เอาไป
You get a clue or come through, 'cause I just want to be with you. I'm scared of telling you how I feel. Maybe it's
เดี๋ยวก่อนทำไมกุ้งมี3ตัวทำไมกุ้งมี
สั่งมาแค่3ตัวพี่เอ๋ไม่กิน
โอเคไม่กินก็ได้ เราลืมไปพี่แพ้กุ้งเนี่ย
you.
นี่ตอบให้
I'm still falling for you, for you. I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised.
นี่อะไรกิน เนื้อวากิว
วากิวท็อปฟัวกราไม่โนโนตักอย่างเงี้ยได้กินขึ้นได้เลยนั่นแหละ แล้วก็งับเข้าไปงับงับงับ
Okay.
ต้องดูดเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ มากินพร้อมกันไหม
โอเค
มา กินพร้อมกัน
กินรวมกัน คนด้วย
จนมั่ง
1 2 3เฮ้ยอร่อย
เออนั่นแหละ
อันนี้ปกติถ้ากินทั่วๆไปอ่ะร้านซูชิมันตกชิ้นละกี่บาท
มันก็จะมีทั้งแบบถูกแล้วก็แบบแพงใช่ป่ะถูกก็แบบเกรดที่แบบซูชิเริ่มต้นที่คำละ40 บาท25 บาท
เอางี้เดียววากิวท็อปฟัวกาเห็นมาราคาถูกสุดๆกินไม่ค่อยได้
89 บาท
89 บาทกินได้แล้ว
เป็นไง
แพงสุดที่เคยเห็น
โหก็แบบ200-300ไหม เออร้านแต่ไม่กี่เคยกินนะถ้ากินก็ต่อเมื่อกินบุฟเฟ่200 ก็กิน
ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดจากนี้เรากิน5 คำเราก็เกือบคุ้มแล้วดิ ตัว
แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงว่ากินยังไงคุ้มคือถ้าฟัวกรามาเนี่ยก็ดูที่ซูชิฟัวกราว่าซูชิฟัวกราเขาทำฟัวกรามาชิ้นขนาดไหนแล้วก็ข้าวเยอะข้าวน้อย
มันคือของที่แพงที่สุดในไลน์แล้วไอ้ฟัวกรา
คานิมิโซะคานิมิโซะนี่อย่างน้อยก็มี
เคยซื้อไปกินเองร้าน
200ไหม
เล็กๆเลย
เออ
ประมาณ200 กว่าบาท
200เออ
เล่น5 กระดองก็คุ้มไม่ด้วย
เออกิน 5กระดองกินคานิมิโซะ5กระดอง
นี่เขา
อิ่มแล้วอ่ะ เขาเสิร์ฟนานไงเขาเสิร์ฟนานปุ๊บเราจะอิ่มไว้พี่เอ๋
อ๋อ
เข้ากันป่ะดู
4,000
แล้วนึงนะ4,703 บาท 29 สตางค์ วันนี้เราก็มากิน วิสดอมอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ราคาหัวละประมาณ 1,100 กว่าๆพี่ว่า 1,200แล้วกัน
170 1,200 1,200
เพราะว่าสี่คนอ่ะ400เอ้ย
4,000
4,704 บาท
แพงที่สุดในชีวิตของแพะแทะโฟม แพงสุดแล้ว
เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะโอ๊ยคลิปต่อไปไม่รู้ไปกินอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าคลิปต่อไปที่เจอกันอาจจะได้ไปกินอย่างอื่นบ้าง
คลิปจะพาไปกินอร่อยกว่านี้
อร่อยกว่านี้แน่นอน
แพงกว่านี้
เฮ้ยไม่แพงกว่านี้ด้วย
ถ้าแพงกว่านี้เลี้ยงพี่เลยนะ
มา
เอาวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ ไปเร็ว